ครับ สวัสดีครับ และแล้วก็ฟุตบอลยูโร 2020 ก็เดินทางมาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะมีเตะด้วยกัน 4 คู่ คู่แรก เบลเยียมพบอิตาลี เบลเยียมพบอิตาลี ผมก็ต้องบอกตามตรงว่าคู่นี้ 50-50 และเป็นแมตช์ระดับ 5 ดาว มันแน่นอนครับ ใส่กันไม่ยั้ง เพียงแต่ว่าถ้าให้เลือกทีมใดทีมหนึ่งที่จะผ่านเข้ารอบ ผมก็มองว่าอิตาลีครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าอิตาลีฟอร์มนัดที่ผ่านมา ถือว่าเล่นได้โอเคครับ หลังจากที่เฉือนชนะออสเตรียมาในช่วงต่อเวลาพิเศษ 2-1 ในขณะที่เบลเยียมนัดก่อนหน้านี้เฉือนชนะโปรตุเกสมา 1-0 แต่ก็มีข่าวร้ายที่ต้องเสียทั้งเควินเดอบรอยน์และเอเดนอาซาและกำลังอยู่ระหว่างเช็คความฟิต ยังไม่แน่ใจว่านักเตะตัวหลัก 2 คนนี้จะสามารถมาสู้อิตาลีได้หรือไม่ ดังนั้นถ้าให้ผมทายทีมที่ผ่านเข้ารอบ 1 ทีม ผมก็มองว่าอิตาลีครับ คู่ที่ 2 สวิตเซอร์แลนด์พบสเปน คู่นี้คือเหนื่อย 120 นาทีด้วยกันมาทั้งคู่ในรอบก่อนหน้า โดยสเปนสามารถชนะโครเอเชียในช่วงต่อเวลาพิเศษมาได้ 5-3 หลังจากที่ 90 นาที โดนโครเอเชียตีเสมอทดเจ็บ 3-3 แต่ก็ยังสามารถเอาตัวรอดมาได้ แล้วก็สามารถยิงเพิ่มได้อีก 2 ประตู ผมก็ยังมองว่าสเปนเหนือกว่าสวิตเซอร์แลนด์แน่นอนครับ ในขณะที่สวิตเซอร์แลนด์ซึ่งสามารถพลิกปาฏิหาริย์เอาชนะแชมป์ฟุตบอลโลกฝรั่งเศสได้ในการดวลจุดโทษโดยตีเสมอ 3-3 ในช่วงท้ายเกมนะครับ แล้วก็ฝรั่งเศสไม่สามารถเอาชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษทำให้ยื้อมาถึงการดวลจุดโทษได้ แต่ผมก็มองว่าปาฏิหาริย์สวิตเซอร์แลนด์จะมีแค่ครั้งเดียวครับ คู่นี้ผมก็มองว่าสเปนจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้ครับ อีกคู่หนึ่งยูเครนพบกับอังกฤษ นัดนี้ผมก็มองว่าอังกฤษมีภาษีเหนือกว่ายูเครนมาก ไม่รู้ว่าอังเดรเชฟเชนโกจะสามารถแก้เกมแกเรตเซาเกตหรือไม่ แต่ก็ยูเครนใส่เต็มที่แน่นอน แต่ว่าถ้าพูดถึงชื่อชั้นสภาพทีม หรือตัวนักเตะเอง คุณภาพนักเตะก็มองว่าอังกฤษเหนือกว่า คู่นี้ผมจึงมองว่าอังกฤษจะผ่านเข้ารอบต่อไปครับ ในขณะที่อีกคู่สาธารณรัฐเช็กพบกับเดนมาร์ก ซึ่งเช็กสามารถพลิกล็อกเอาชนะฮอลแลนด์มาได้ 2-0 ดังนั้น แต่ผมก็ยังมองว่าเดนมาร์กทีมเหนือกว่าครับ โดยได้รับกำลังใจอย่างยิ่งและทั้งทีมต่อสู้เพื่อคริสเตียนอีริกเซน แน่นอนว่าหลังจากที่เดนมาร์กสามารถเอาชนะรัสเซียและชนะทีมชาติเวลส์มาได้ 4-0 นะครับ ก็คือสภาพทีมตอนนี้กำลังใจตอนนี้นักเตะเดนมาร์กเหนือกว่าชัดเจน คู่นี้ผมก็มองว่าเดนมาร์กจะผ่านเข้ารอบต่อไปครับ ยังไงก็ถ้าทายผิดก็ขออภัยล่วงหน้านะครับ อันนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวครับ สวัสดีครับ